สวัสดีครับ ผมอาร์มนะครับ วันนี้เราจะมาทำสปาเกตตี้ต้มยำซีฟู้ดนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อาร์มด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ไปดูวิธีการทำกัน
เราจะมาต้มเส้นก่อนนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ ใส่เกลือ ใส่น้ำมันนะครับ เพื่อให้เส้นมันแววแล้วก็ไม่ติดกันนะครับ พอน้ำเดือดจัดนะครับ ใส่เส้นลงไป นี่นะครับ เส้นได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็คีบเส้นพักไว้เลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ เตรียมตัวผัด ใส่หอมแดงลงไป ผัดให้หอมนะครับ หลังจากนั้นใส่ตะไคร้ซอยนะครับ กับข่าลงไป ผัดให้หอมนะครับ เป็นเครื่องต้มยำ ใส่พริกลงไปนะครับ หลังจากนั้นใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำพริกเผา 1 ช้อนนะครับ น้ำปลา 1 ช้อนนะครับ ผงปรุงรสนะครับ 1 ช้อน น้ำตาลนะครับ 1 ช้อน ใส่ปลาหมึกลงไปนะครับ ใส่กุ้งลงไป ใส่น้ำลงไปเพิ่มนะครับ พอได้นะครับ ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไป ผัดต่อนะครับ สุดท้ายตามด้วยมะนาวนะครับ ตามชอบเลยนะครับ มะนาว
นี่นะครับสปาเกตตี้ต้มยำซีฟู้ดนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปลองทำกันดูนะครับ มีคำติชมยังไงนะครับ พูดคุยกันใต้คลิปเลยนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ